สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมมากี่เองในเกมที่มีชื่อว่า Honkai Star Rail และวันนี้เราอยู่กับกิจกรรม Honkai Star Rail X Fate Stay Night Unlimited Blade Works นะครับ อืม เป็นการ collab กันระหว่าง Honkai Star Rail กับ Fate Stay Night Unlimited Blade Works นะฮะ ก่อนอื่นเลยมาถึงหน้านี้มีแจกตัวของ Archer นะครับผม เป็นตัว collab นะ แล้วก็เหมือนจะมีวัสดุพัฒนาตัวละครถึงเวลหกสิบเลย อู้ขอบคุณครับ รับเลยแล้วกันอือ Archer วะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นผ่านควอนตัมนะครับ แล้วก็เป็นผ่านควอนตัมผู้ชายคนแรกด้วยโอ้ วันนี้นะฮะเราจะไม่เล่นกิจกรรมนะ เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับผม โดยตอนนี้นะครับผมมีกาชาอยู่ที่ หกสิบสี่ roll กับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เพชรนะฮะ เราจะมาสุ่มตัวของเซเบอร์กันนะครับผม ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเรากดเลยดีกว่า สิบ roll แรก ไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นอ่าเหมือนเป็น light cone ของ Archer นะครับ กดให้ครบ สองร้อย ครั้งนะครับ มันเราถึงจะได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเป้าหมายเราคือเซเบอร์ครับ ไปกดต่อ อุ้ย มันไม่เบลอเลย เอาวันนี้ก็ยังไม่ได้ ไป อีกสิบ roll ครับผม ก็ยังไม่ได้นะครับผม ผมแลกก่อนดีกว่างั้น ตอนนี้เหลืออีกหกสิบสาม roll นะครับผม อย่างน้อยก็การันตีทองหนึ่งอัน เออ ยังไม่ทองนะครับ ผมจะกดข้ามๆไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ลุ้นเยอะ วิการ์ดเหมือนเบลอๆไหม อันนี้ สีม่วงอะ ไปอีกสิบ roll ครับผม วิการ์ดมันเริ่มเบลอนิดหน่อยมะ เบลอนิดหน่อย เบลอนิดหน่อย อ๋อ ก็ยังม่วงเหมือนเดิมครับ ไปครับอีกสิบ roll เรายังเหลืออยู่ครับวินี่เบลอแล้วครับ เบลอแล้วอันนี้ก็คือทองแล้ว ทองแล้วเซเบอร์ อัญเชิญ มาเถอะ น้อง อ้าเซเบอร์ เซเบอร์ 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 อุ้ยตื่นเต้น โอ้ แบบนี้ครับทุกคน ผมตื่นเต้นมาก
マスター、指示。束ねる星の息吹、輝ける命の奔流、受けるがいい。エクスカイバー。
เอ้ยเซเบอร์ โอ้ ไม่หลุดเลยครับผม มีแถมไหมมีแถมไหม โอเคครับผมเออได้มาแล้วนะครับผม ผมกล่าวว่าผมจะเอาเซเบอร์นี่แหละครับ แค่นี้นะครับ เพราะว่า light cone อะไรไม่น่าพอนะครับ จัดไปสิบ roll ยังไม่ออกนะครับ ผมจำได้ว่ามันเหลือเหมือนต้องกดอีกยี่สิบโลมาครับ ก็จะได้เลย เฮ้ยไม่ออกเหรอ เอาละฮะ เริ่มแปลกๆแล้ว อุ๊ย น้องมาเล่นหมากหยกเหรอ อุ๊ยก็ยังไม่ได้ครับผม ชิบหายแล้ว ผมนับโลผิดเหรอ แป๊บนึงนะครับ ผมนับโลใหม่ก่อน อ๋อ มัน มันเพิ่งห้าสิบนี่ เจ็ดสิบ อ๋อ ยังไม่ถึงนะครับ ยังขาดอีกไกลอยู่ ไม่ <laughs> เป็นไร เรามีอีกเก้าโลนะครับ ให้ลุ้น หาแรกนี้ด้วยเลย เพื่อ เพื่อได้ อันนี้แรกนี้ด้วย ต้องใช้ครับ ต้องใช้ เดี๋ยวผมไปสุ่ม อ่า ธรรมดาก่อน สักหน่อย ห้าอัน โอเคหมดแล้วครับ ไป เราไปลุยกันต่อ เป็น ทรี บี นะครับ เก้าโล น่าจะ ใกล้ แปดสิบ แล้วนะ ก็ยังไม่ ไม่เบลอนะครับ ตั๋วรถไฟยังไม่เบลอเลยอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่เบลอ มีไหม ขอเบลอๆหน่อยได้ไหมครับ ไม่มี อีกสามตัว ทุกคน อ้า ทิ้งอยู่มั้ย อ่า อีกสอง อุ้ยเบลอแล้ว เบลอแล้ว อ่ะได้แล้ว ได้แล้ว ทรี บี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  เถอะ ทรี บี อ่า ทรี บี ทรี บี โอเค